ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหเจ็บไหมเนี่ย ตายตายตายโอเคครับอันนี้เป็นอะไรมา ตาย
Your team has destroyed.
โอเคสวยนะครับได้ สวย โอเคได้เพนครับ แบงก็เจ็บไหมโอ้โห skill เวท3ตัวเลยเหรอ แล้วงานนี้ Stuart จะไหวหรือเปล่าเนี่ย คือ Stuart ได้รับการ buff มานะครับฮีโร่ที่ถูก buff ก็จะหา skill หนึ่งเพิ่มขึ้น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคสกัดนะครับเพราะว่างานนี้น่าจะสวยนะสกัดป่า มาครับ Stuart มาแล้ว Stuart ได้รับการ buff มาใหม่จะแรงขึ้นหรือไม่แต่เราลาก buff แดงเอาให้เพื่อนด้วยนะ กันการโดนอีเวนต์นะครับ โอเคเข้าเลนนะ เล็งใส่วอลไฮเลยแล้วกัน
ศัตรูหายไปแล้ว กำลังไป
ป่าเขาจบไหนวะ แหวนอย่างเงี้ย
ป้องกันวูคอง
โดนนะครับ
First blood.
ขอเถอะโอ้โห ไม่ได้ โดนนะครับ โดนอีกแล้ว วอไฮฮิวไปแล้วนะครับ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เช็คป่าตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีนะครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
ผมเช็คไปแล้วดึงเช็คทำไมเพื่อน ไม่รู้ว่าอยู่ไหนวะ วอไฮมัน safe จังวะมันอยู่ไหนวะ เอ้ยไม่โผล่มาเลยอะ
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โหโดนยิง
Has been defeated.
ทันระเบิดมานะครับ มังกรตัวนี้น่าจะได้ครับ
Has been defeated.
แต่บนโดน แวนได้ปะ ลองแปะให้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แก๊กดึงไม่โดนนะ ดึงโดนเมื่อกี้อาจมีศพ แต่แวนฟิกไปแล้ว ซับเขามาเติมเลย ทำไมเอลี่ลงมาอยู่ล่างวะ มาแวะมาเคลียร์ช่วยเฉยนะ เด้งผิดละ เกิดระยะเกินแล้วป่าโดนเวทครับ
โจมตี
แวะไปรับเพื่อน
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายตายตาย สวยครับผม
โจมตี
กับเลนตัวเองนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดักเล่นตรงนี้นะเพื่อครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
แวนเดินมาแวะเวียนเวียน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally
เจอแวนนะครับ
defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหเจ็บไหมเนี่ย ตายตายตายโอเคครับ สวย ว่าตั้งจรวดได้ดีครับ
การศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แรงนะผมว่านะ บับมา
ศัตรูหายไปแล้ว
โดนนะครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
นกตัวนี้น่าจะเสียว
Demise still saddens me. I could have made his body a stunning work of art.
ออกทารอนไหมเราไม่ออกนะครับทารอน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอเคพี่ก็ออกเลยครับ save ตัวเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ กลางโอ้โหกลางก็เสียเนี่ยล่างคงเสียแหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยโอ้โหมันลืมบังให้เพื่อนเลย
ถอย
Your tower has been destroyed.
อันนี้เป็นอะไรมา ตาย ไม่ตายหรอวะ เออตายอยู่นี่วะ
Enemy.
เมื่อไม่ตาย
กำลังรอเกิด
สวยดึงโนแวนครับ แวนน่าจะได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็เป็นดาวกันเวทดีกว่านะ ทารอนไม่ออกนะ กลางวะ กลางแตกไม่เป็นไรนะแต่อย่าให้กลางแตกนะ
skill ultimate ยังไม่
กลางแตกเขาเล่นยากเลย
Alone, an eye for beauty.
มานะ
My father's demise, you will bloom eternally.
โอเคสวยนะครับได้ สวย
Double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy
พลาดอะไรวะนิดเดียว
An enemy has been defeated.
Let death bloom.
สกัดตามมึงด้วยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค เราไม่ต้องตามครับเราเอาเน้นป้อมนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเคได้ป้อมนะครับ
Has destroyed a tower.
โจมตี Dark Slayer
My next to collect.
เพื่อนดังนะเดี๋ยวรอไปด้านล่างดีกว่านะครับ กลางโถมไม่ไหวแล้ว ป้อมล่างน่าจะได้นะครับ
This is suffocatingly good.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่รู้แวนจะมาหรือเปล่าโอเคไม่มานะครับแต่ลูอี้มาครับ เร็วๆเพื่อนตีเร็วดิเพื่อนโอ้โหตีธรรมดาตีบอลวะ
ช่วยด้วย
ไม่แตกหรอวะ
I of fervor.
ขอเวทเด้งซะด้วย ตอนนี้เงินอยู่ที่หนึ่งนะครับ มาเจาะกันเวทอีกชิ้นดีป่ะ
Resistance is futile. If you see things as I see them, you'll be just as infatuated
เราต้องเคลียร์กลางก่อนนะครับก่อนจะไปบวก เพื่อความชัวร์
Has been defeated.
โอเค แวนตายนะครับ เดี๋ยวรอด้านกลางเลยครับวันนี้
What I want, I always get.
Your team
ถึงมีเล่มีเหลี่ยมนะครับเพื่อนบวกกันอยู่เราดันนะครับเน้นที่ป้อมนะครับ ป้อมนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาปิดนะครับ ปิดไม่รู้จะได้ปะ
Destroyed a tower.
โดนนะครับโดนทุเรนโอ้โหเจ็บ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แรงนะผมว่านะ
See things as I see them.
ที่บอมเลยครับ
You'll be just as infatuated
ที่หมดด้วยวะ ตีนะเพื่อน
Your team has destroyed.
อ้าวแล้วผมไปอัพท่าสองทำไมเนี่ย ก็อัพท่าหนึ่งนะ เอ้ยมาผมมา แรงก็มาปะ
I a fervor. Hold your last.
โอเคได้เพนครับ
I will treasure
แรงก็เจ็บนะ
pattern.
An ally has been defeated.
มีฟิกนะเมื่อกี้จะไม่อยากฟิก เอาอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วไง ตายปะตอนนี้น่าตายนะครับ โอ้โหไม่น่าฟิกเลย ช่วงนี้เมื่อกี้น่าจะถอยนะ ไม่ห้าวเองแหละ เกมมันนำก็อย่างนี้นะห้าวไปเรื่อย โอ้โหเจ็บ โคตรเจ็บเลย แก๊กมีกันเวทจังวะ มันไม่ออกกันเวทก่อนผมไม่เข้าใจว่าเวทมัน3ตัวเลยนะ
Let death bloom.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โอเคเพื่อนมาเติมครับน่าจะได้
Defeated.
สวย สุดครับพี่ขี่เจสกีมารัด มันตีมานะ แต่โลว่ะโคตรโลเลย เดลี่ตีไปแล้ว
โจมตีป้อมศัตรู
เดี๋ยวตัวไหนวะเนี่ยลุยกับไอรีนะครับ ลุยก็แรงเหมือนกันนะ เอาไงวะ มันต่อไปผมกลับบ้านดีกว่านะครับ
Your team has destroyed a tower.
Let death bloom.
รอนะ รอจังหวะเพนเข้ามาไม่รู้เพนยัง เพนรอโดดนะฮะ
Shut down.
ไม่ได้ไม่ตายหรอวะ
An enemy has been
โหอะไรวะเนี่ย ยิงไปเมื่อกี้ไม่ตายนะ
รวมตัว
งงเลย เขามีเกาะจากไอ้พลังแฝงด้วยแหละ
Your team
สวยครับพี่
destroyed a tower.
ถอยถอยถอยนะถอยนะ
ถอย
Your tower has been destroyed.
ว้าวเรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ชิบหายแล้ว พลาดว่ะ เฮ้ยตามถึงนี่เหรอ
Double kill.
ตายปะ โอ้โห เดินพลาดไป เดินมากลางก็รอดไปนะเมื่อกี้
My father's demise still saddens me.
An enemy has been defeated.
สวยครับ
A stunning work of
รวมตัว โจมตี ทูเลนศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อยากได้โทริน
Let death bloom. I see the world differently because the Creator gave me and me alone an eye for beauty.
Ultimate.
สวยครับพี่
Double kill.
จบเลยนะ โอ้โห เรียบร้อย
An ally has been defeated. Triple kill.
รวมตัว
ดูสวยนะเมื่อกี้
Quad kill.
โอ้ลิงโคตรชิวเลยวะ
Ace.
They're not dead. They're just frozen.
mega kill ไปเลยพวก mega kill ไปเลยพวก ตายหรือเปล่า โอ้โห ผมลาดนะ
You have defeated an enemy.
โอเคครับ จบ หลังจากไม่ได้ไต่แรงเป็นเวลา 2-3 วัน
Victory.
โอเค เกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ